หนึ่งนาทีเพราะเราไม่เข้ากัน สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่กะหลงรีสอร์ทจ้า มาเลี้ยงงัวคือเก่า มีแดดจ้าวันนี้มีแดด โอ้ย อือหือ แดดแยงตาเด้อเพื่อนๆจ้า วันนี้อากาศก็ชิวๆน้องแฝดจะกินน้ำนี่ไงเธอ เพื่อนๆจ้าน้องแฝดมันกินน้ำน้องแฝดแสงไม่ได้ อ่ะอ่ะหมอแฟดแฟดหมอแม่อ่ะอืมอืมเสียงคือดังก๊อบเอามากินไหมเนี่ยเอาแม่แม่อีน้อยไปเลยแม่เพื่อนจ๋าเราจะเอาพุทรามาหลอกล่อวัวเด้อ นี่อยู่นี่ เว้ย อะ หมดแล้ว เอากินนมพ่อก็ใส่พร้อมที่หนึ่งสนาน เอาใส่พร้อม มันตดใส่ มันตดใส่ได้ไงเนี่ยมันตดใส่ได้ไงเนี่ยฮะ เอียนี่ เฮ้ยเจอแล้ว ห้า อืม อร่อย อ่ะ อืม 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 อืมอืม อันนี้เราจะมารดสวน เดี๋ยวเราดูวัวเอาวัวเข้าคอกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมา รดสวนให้พี่สาว ตะไคร้ข่าติดแล้วนะคะผม แล้วก็ข้าวโพดก็ติดแล้ว แล้วก็ ต้นอะไรต่อต้นอะไรข้างบนนู่นเยอะแยะเลย โอเค ต้นกล้วย สองอย่างค่ะไม่ตายก็รอด ประมาณ หนึ่งสองสามสี่ ฮะ โอเค หนึ่งสองสามสี่สี่ไร่ ห้าไร่พี่สาวเป็นปลูกของ ยังไงมันต้องได้เจาะบาดาลวะ จริงๆเพื่อนๆจ้า สวน ปลูกเลนปลูกหัวไปสนะปลูกตามภาษาเนาะ วิชาไม่ได้ร่ำเรียนมาแต่ว่าปลูกแบบว่า ก็คนมันรักไปแล้ว คนมีหัวใจเกษตรทำยังไงได้ ใช่ไหม จ๊ะ เออของแฝดมันกวน เบิ่งของแฝดมันมาจากมันมากวนเดี๋ยว มันจะกินหมักทันเดี๋ยว ของแฝด โอ้ เอากินไปเลย <laughs> เป็นตาสั่ง มากินหมักทัน น้องแฝดมากินหมักทัน อ้าว เอาเอา ได้สวนได้สกินบ่เอา เห็นไหมเนี่ยนี่ไง หม้อ เบิดแหละ ยางมากวนแบบว่า ใส่ละ เอาเสียหาบอกท่านให้เอาที่เราเอา ไม่มี บักท่านบ่มีเอาบักท่านให้เดี๋ยว เหี้ยนี่ เพื่อนๆจ๋า ได้เวลาวัวเข้าคอกแล้วจ้า เดี๋ยวใส่แว่นตาก่อน เดี๋ยว เออ มันติดแบบเป็นแต่สร้างให้เหี้ยนี่แม่เดี๋ยว มันมายางต่ำมันมายางหาแล้วมันก็ยางไปเดี๋ยวมันจะสร้างอีดีเดี๋ยว มากวนมันอยากกินมัน อยากกินบักท่านไหมเอา บักท่านเบิดแล้วพรุ่งนี้กินใหม่ไปเข้าคอกไป เพื่อนจ้าเอาเข้าคอกไปโอเคไปกันเลย เอาวัวเข้าคอกกันจ้าเพื่อนอ๋อ เดี๋ยวสิได้เข้าบ้านเอาเข้าคอกกันค่ำละหาโมงแรงแล้ว โอเคป้าเขาคอกป้าแฟน แฟนแฟนเขาคอกป้า ไปเอาคอกป้า ไป แดงเอาคอก คอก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  เข้าคอก ไป เข้าคอก ไอ้นี่ก็อ้วนอวยกินหมึกแต่บักท่านไปคอกคอกคอก ไป คอก ไปเข้าคอกเร็วๆ ไป เบิ้ง เบิ้งเบิ้ง ไล่เมื่อไล่เมื่อ ไล่ไปหนไทยหน้าเพิ่นบ่ไปเลยเพิ่นต้องย่างข้างนี้เพิ่นต้องย่างถึงคันแท่หน้าค่ะคันแท่แนวนี้ เพิ่นบ่ย่างคันแท่เพิ่นบ่ย่างเนาะให้หน้าเลย หัวแม่นี่ หัวหน้า หัวหน้าใหญ่เพิ่น คอกคอก หัวหน้าไม่เปลี่ยน คอกคอกคอก เข้าคอกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหัวหน้าไปเขาคอกกันแป๊บเดียว อ้าวอ้าวอ้าว เลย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  เข้าคอกอีเป๊ะ อีแดง เข้าคอก โอ้งัวแม่นี่ พี่เอาของพี่ พี่เอาของ ของที่ไหน ของฝาก โอ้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 ย ฮะ ฮะ เอ๊ะโอ้ยังแอะ แอะ แอะ เอาเอา เอา เอา ไป อ๋อ คือว่า คือว่าคือว่า ฮะ โอ้ น้ำอยู่มั้ง น้ำมีป่ะ เหนื่อยฟุดฟุดฟิตเหนื่อยฟุดฟุด แต่ดูดูพระอาทิตย์ตกดินสีสวยมากเลยนะ ภารกิจที่โชว์เราเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว ขออนุญาต เดี๋ยวขออนุญาตปิดประตูอัลลอยแป๊บนึงนะคะ รอคุณแม่ไปเอารำอยู่ เดี๋ยว รอคุณแม่ไปเอารำให้วัวอยู่จ้าแป๊บนึงเด้อ ถามว่ากินหญ้าอิ่มไหมอิ่ม แต่ว่าก็กินอีก กิน กินเฟือง กินเฟือง โอเค เดี๋ยวเอารำให้วัวก่อน อันนี้เขาบ้างยังล่ะแม่
บ่แล้วเดี๋ยวกระมัง
โอเคจ้ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้ภารกิจพิชโชของเรา เรียบร้อยแล้ว เอาหัวเอาของเรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆจ๋าโอเคถ้าเพื่อนๆนะคะ เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ชอบคลิปนี้ บรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติบ้านเราเลยเด้อวิถีคนอีสานนะคะ เพื่อนๆจ๋าฝากกดไลค์กดติดตามให้นางฟ้าพาแซ่บด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าต่อไปเด้อโอเคไหม เพื่อนๆจ๋า โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า